สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมกายจาก Milwaukee นะครับ
ผมหลง Milwaukee อยุธยานะครับ
วันนี้พี่หลงเดี๋ยวเราจะมา
ครับ
พูดถึงเรื่องเริ่มต้นกับ Milwaukee ยังไงดี
ครับ
สำหรับ สมาชิก
ใหม่
ใหม่ทุกท่านก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะอาจจะขอเกริ่น ประวัติของ Milwaukee ก่อนว่ามาได้ยังไงเป็นแบรนด์ของประเทศอะไร
ครับ
นะครับผม Milwaukee นะครับเริ่มต้นเกิดมาเนี่ยในปีพ.ศ. 1924 มีการพัฒนาจนมาถึงปัจจุบันมีเข้ามาขายในบ้านเราประมาณ 6-7 ปีที่ผ่านมา
ครับ
พี่หลง ตอนนี้ก็คือยังมีลูกค้าที่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ที่ยังไม่ค่อยมั่นใจในแบรนด์นี้
ใช่วันนี้เดี๋ยวผมจะกับพี่หลงเนี่ยอาจจะมาแนะนำ สินค้าของทาง Milwaukee ของเราให้กับสมาชิกทุกท่านได้รู้จักมากขึ้น
การเริ่มต้น ว่า แบรนด์ Milwaukee มีอะไรดีบ้าง นะครับว่ามีรุ่นไหนอะไรมั่งครับ
ก่อนอื่นนะครับของเราจะเป็นสว่าน ในกลุ่มของแบตเตอรี่เป็นส่วนมากนะครับของเราจะมีเป็นตัว M12
กับ M18
กับ M18 เนาะในกลุ่มงานของเราเครื่องมือ M12 เนี่ยครับจะเหมาะกับสมาชิกที่เอาไปใช้งานไม่ได้หนักมากใช้งานในบ้านหรือว่าใช้งานด้วยตัวเองนะครับ
เป็นช่างงานติดตั้ง งานติดตั้งพวก เกี่ยวกับไฟฟ้าในบ้านเล็กๆอะไรเงี้ยได้อยู่ครับ M18 ก็จะเป็นพวกงานหนักได้ครับก็จะเป็นงานหนักเลยจะมีเครื่องมือหลายหลากมากกว่าสามารถใช้งานตั้งแต่เบายันหนักได้ครับ
แต่ของเรายังมีกลุ่มหนึ่งนี่พี่หลงผมลืมพูดไปเมื่อกี้ จะเป็นในกลุ่มของ MX Field
MX ครับอันนั้นก็คืองานหนักเลย
จะเป็นงานหนักพวกงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับพวกเครื่องสกัดพวกเครื่องคอลลิ่งอะไรประมาณนี้เป็นต้นเนาะ
ครับใช่เครื่องตัดปูนขนาดใหญ่
การที่ลูกค้าเนี่ยครับเข้าถึงเนี่ยกับสินค้าของเราเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างครับ
ลูกค้าสนใจเป็นประมาณ สว่าน หรือเป็นบล็อก เอาไว้ขันล้ออะไรพวกนี้นะครับมันก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะมาหาเลือกดู
ก็คืออยู่กับการใช้งานของลูกค้าเนาะว่าในแต่ละหน้างานของลูกค้าที่ใช้เนี่ยมีเครื่องมือประเภทไหนที่ตอบโจทย์ในงานด้านนั้น
หน้างานของลูกค้าแต่ละท่าน
ๆเมื่อกี้ที่เราพูดไป พี่หลง
มีรุ่น M12 กับ M18
M12 ครับจะเป็นตัวนี้
มันต่างกันยังไง
ผม
แล้วก็ M18 จะเป็นตัวอย่างนี้ ถ้า M18 กำลังก็จะดีกว่าเยอะแล้วก็แบตกำลังแบตก็จะอึดกว่าการใช้งานก็จะได้หนักขึ้นมากกว่าครับ ถ้าเป็นรุ่น M12
เป็นรุ่น M12 นะครับคือ หน้างานเนี่ยคือจะไม่ได้หนักเท่าตัวใหญ่เนาะตัว M18 แต่ก็สามารถใช้งานทดแทนตัว M18 ได้ในบางงาน แต่ว่าไม่ได้ใช้สม่ำเสมอครับผม
ที่แคบไม่ค่อยได้ก็ต้องเอาเป็นรุ่น
ใช่
M12 เพราะจะได้เล็กกระทัดรัด แล้วเวลางานเบาๆ ก็เวลาถ้าแบบใช้มือเดียวถ้า M12 ก็จะเหมาะกว่า แต่ต้องดูหน้างานด้วยว่างานหนักหรืองานเบาครับ
ท่านใดที่สนใจนะครับเข้ามาได้ที่ช็อป Hardware House
Milwaukee อยุธยาครับ
หรือติดต่อ
ติดต่อกับเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยครับ
เบอร์โทรด้านล่างได้เลย ครับผมสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราสองคน
ขอลาไปก่อนนะ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับ พี่มา